ฮั่นเน่ กอล์ฟ พิชญะไม่โสดแล้ว เปิดตัวแฟนใหม่สวยโปรไฟล์ปัง ครองตัวเป็นหนุ่มโสดมาได้สักพักสำหรับสำหรับนักร้องหนุ่มกอล์ฟ พิชญะนิธิไพศาลกุลแต่แต่ดูเหมือนว่าตอนนี้หัวใจจะกลับมาสดใสอีกครั้ง เพราะล่าสุดกอล์ฟได้ออกมาโพสต์ภาพไปร่วมแสดงความยินดีกับร้านกระเป๋าเปิดใหม่ของแบรนด์ดัง และได้เขียนแคปชั่นว่า Congrats ใส่อีโมจิหัวสีขาว Hard work pays off ไปช็อปกันเยอะๆร้านใหม่เปิดแล้วที่ยามเซ็นเนอร์ at Fundiera ท่ามกลางคอมเมนต์มากมายที่เข้ามาแซวว่า พี่ๆเปิดตัวแย้วเบอร์น่ารักกกก เปิดร้านพร้อมเปิดตัว ยินดีด้วยค่ะหา สำหรับด้านความสัมพันธ์ของทั้งคู่จะปลูกต้นนักกันจริงหรือเปล่านั้นต้องรอฟังจากปากเจ้าตัวเองจะดีกว่า